กลยุทธ์ปรับพอร์ตคริปโตตามแนวโน้มตลาดและการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน การปรับพอร์ตการลงทุนในคริปโตเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะตลาด และลดความเสี่ยง ในแต่ละช่วงเวลา โดยมีกลยุทธ์ที่สามารถใช้ได้ตามแนวโน้มตลาดและปัจจัยพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง การปรับพอร์ตตามแนวโน้มตลาด Trend Based Portfolio Adjustment แนวโน้มตลาดสามารถแบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักได้แก่ตลาดขาขึ้น Bull Market ตลาดขาลง Bear Market และตลาดไซด์เวย์ Sideway Market โดยมีกลยุทธ์ที่เหมาะสมในแต่ละช่วงดังนี้ หนึ่ง ตลาดขาขึ้น Bull Market เพิ่มสัดส่วน Altcoins และเหรียญที่มีโอกาสเติบโตสูง Bitcoin และ Ethereum ยังคงเป็นสินทรัพย์หลักของพอร์ตแต่สามารถเพิ่มสัดส่วนของ Altcoins ที่มีศักยภาพเติบโตสูง เช่น Solana Sol Avalanche เอ วี เอ็กซ์ หรือ Chainlink Link พิจารณาเหรียญที่มีการพัฒนาเทคโนโลยี และได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนรายใหญ่ Institutional Adoption เพิ่มความเสี่ยงผ่าน DeFi และ Staking เพื่อสร้าง Passive Income ลงทุนในโปรโตคอล DeFi เช่น Aave Curve ซี อาร์ วี หรือ Uniswap Uni ฝากเหรียญในแพลตฟอร์มที่ให้ผลตอบแทนผ่าน Staking เช่น อี ที เอช สองจุดศูนย์ Staking หรือ บี เอ็น บี Staking ใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging เพื่อเพิ่มสถานการณ์ถือครองซื้อเพิ่มในจุดพักฐานของตลาด Buy the Dip เพื่อเพิ่มสัดส่วนการถือครองกระจายการลงทุนเป็นรอบเช่นทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน ปรับลด Stablecoins และเพิ่มการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงเมื่อแนวโน้มตลาดชัดเจนว่าเป็นขาขึ้น อาจลด Stablecoins เช่น ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี และเพิ่มสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโต สอง ตลาดขาลง Bear Market เพิ่มสัดส่วน Stablecoin และลดเหรียญที่มีความเสี่ยงสูงแปลงเหรียญ Altcoins กลับเป็น Stablecoins เพื่อลดความเสี่ยง และรอจังหวะเข้าซื้อลดสัดส่วนการถือครองเหรียญที่มีอัตราความผันผวนสูง โฟกัสที่ Bitcoin และ Ethereum เป็นหลัก บี ที ซี และ อี ที เอช มักมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีกว่า Altcoins เมื่อสิ้นสุดตลาดขาลงใช้ บี ที ซี หรือ อี ที เอช เป็น Store of Value แทน Altcoins เข้าถือครอง Stablecoins เพื่อเตรียมเงินสดสำหรับรอบตลาดขาขึ้น ถัดไปรักษาสัดส่วน Stablecoins อย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตพิจารณาแพลตฟอร์มที่ให้ดอกเบี้ยจาก Stablecoins เช่น Lending ผ่าน เอ แอล หรือ Compound ใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ ในการสะสมสินทรัพย์หลักระยะยาวเข้าซื้อ บี ที ซี และ อี ที เอช ในจังหวะที่ราคาลดลงใช้แนวรับสำคัญทางเทคนิคเป็นจุดเข้าซื้อ ลดเลเวอเรจและหลีกเลี่ยงการใช้ Margin Trading การเทรดด้วยเลเวอเรจใน